ไตรกลีเซอไรด์คืออะไรแล้วจะต้องลดอย่างไร ไตรกลีเซอไรด์มาจากอาหารค่ะ ประเภททอดแบบนี้ และข้าวขนมปังขัดสีแบบนี้ และมาจากน้ำหวานอย่างผลไม้ปั่นแบบนี้ด้วย รวมไปถึงน้ำที่อาจจะไม่หวานมากอย่างแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะสิ่งที่อาหารเหล่านี้มีเหมือนกันคือมันถูกผลิตจากอาหารธรรมชาติที่เอาไฟเบอร์ออกไปค่ะ แล้วเหลือทิ้งไว้แต่น้ำตาล น้ำตาลจะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็วค่ะ ถ้าเกินเนี่ยเขาจะสะสมเป็นไขมันใต้ชั้นผิวแบบนี้ค่ะ ซึ่งถ้าใต้ชั้นผิวไม่มีที่เหลือให้เก็บแล้วเขาจะเริ่มไปเก็บในเลือดเป็นค่าไตรกลีเซอไรด์ที่เราเห็นพร้อมกับไขมันในช่องท้องด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเรายังคงปล่อยทิ้งไว้เราจะเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานประเภทที่สองค่ะ ทีนี้เราจะลดเจ้าไตรกลีเซอไรด์นี้มันก็คือการย้อนกลับไปที่การลดน้ำตาลนั่นเองค่ะ และจะลดน้ำตาลได้คือการย้อนกลับไปเติมไฟเบอร์ในมื้ออาหารให้เหมือนกับการกินอาหารในธรรมชาตินั่นเอง ลองเปรียบเทียบระหว่างการกินน้ำส้มกับส้มเป็นลูกดูค่ะ ในปริมาณแคลอรี่ที่เท่ากันเลยนะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องยากที่จะกินน้ำส้ม ห้าร้อยมิลลิลิตร แต่ ห้า ลูกเนี่ยจะกินยังไงหมด และสาเหตุนั้นก็เป็นเพราะไฟเบอร์นี่ยังไง ดังนั้นเราเริ่มต้นทุกมื้อด้วยผักหรือไฟเบอร์สูตรพิเศษแบบนี้ค่ะ ข้อดีของการใช้ไฟเบอร์แบบนี้คือมันเกาะติดกับอาหารได้ดีชะลอการปล่อยน้ำตาลของอาหารนั่นเอง เสริม trick เล็กน้อยคือเพิ่มไขมันดีและโปรตีนเข้าไปในมื้ออาหารเพื่อช่วยทำให้เราอิ่มท้องได้นานลดหิวจุกจิกลดความอยากน้ำตาลไปได้นั่นเอง ข่าวดีก็คือเราลดไตรกลีเซอไรด์ได้ เราก็จะเริ่มเห็นซิกแพคตัวเองด้วย ใครยังมีข้อสงสัยก็ทักมาถามได้นะคะ เพราะเราดูแลกันด้วยวิทยาศาสตร์ร่างกาย